สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมายาบันเทิ
มายาเอนเตอร์เท น
ง เอนเตอร์เทนนะคะใช่นะคะ
ค่ะ
วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
ค่ะ อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงสารดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะเออ
เออ ใช่นะคะ แน่นอนค่ะ
เออ
เนี่ยช่วงเนี้ยดีมีได้ไม่ถึงไงแม่
ว่า เนี่ยต้องกินดีบีนายแล้วนะอ่านะคะ
เอ อ จำอะไรไม่ค่อยได้เลยป่ะหรอก ก่อนเข้ารายการกำลังสไลด์ดูค่ะ
เออ
วันนี้มันมีข่าวน้องใหม่นะวิการเนาะ
อ่ะถูกอืม
อ่า แล้วก็ล่าสุดก็มีคนโพสต์บอกว่าเอ่อวันนี้ทุกคนต้องขอบคุณแม่อีกแล้วแม่ของคุณแตงโม
เออ ใช
เพราะว่าถ่นนทุกสายมุ่งสู่แม่อีกแล้ว
อ๋อ
เนี่ยก็เลยตกใจอยู่ว่า เอ้ามีข่าว
แม่มีอะไรแม่
ไม่ข่าวแตงโมมาอีกแล้วเหรอโอ้
เออนั่นน่ะสิเดี๋ยวเราต้องไปดูนะคะ
อะอย่าเครียดถ้าเครียดหรือว่าสุขภาพไม่ดีหรือว่าเริ่มจะแบบบกพร่องแล้วต้องปรึกษาดีบีนายเลยค่ะ
ถูกค่ะดีบีนายนะคะเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพรวมสมุนไพรถึงเก้าชนิดนะคะเรารับประทานวันละสองเม็ดเท่านั้นค่ะวันนี้โปรโมชั่นจัดเด็ดๆมากๆเลยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านค่ะซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีสองกระปุกแถมคอลลาเจนอีกห้าซองคุณจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อสองกระปุกแถมฟรีสี่กระปุกแถมคอลลาเจนอีกสิบซองกาแฟกระชายขาวอีกสิบซองคุณจ่ายเพียง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะซื้อสี่กระปุกแถมฟรีแปดกระปุกแถมคอลลาเจนอีกยี่สิบซองกาแฟกระชายขาวอีกยี่สิบซองคุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นั่นเองนะคะ add ไลน์มายาไลฟ์นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างก็ได้
ค่ะ
ข่าวแรกของเรานะคะ จะพาไปดูหนุ่มหล่อยูโดธรรม์ธัชนั่นเอง
อืม โอ
คนนี้เขาเป็นแบ้บพระเอกน้องใหม่ที่มาแรงมากนะคะ ล่าสุดกำลังมีละครเรื่องภารกิจเอ่อภารกิจรักนายเทวดานะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์วายค่ะ รวมไปถึงละครเรื่องป่านางเสือ
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่เพิ่งกับใกล้จะจบแล้วก็คือพอรัก ต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบงานแสดงเยอะมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกดีกว่าว่าละครแต่ละเรื่องเนี่ยเขาต้องรับบทบาทแตกต่างกันออกไปยังไงบ้างไปดูเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ปีนี้ก็ ก็จากที่ปีที่แล้วเราถ่ายทำละครถ่ายทำซีรีส์กันไปหลายเรื่องนะครับ ปีนี้ก็จะเป็นเหมือนต้นปีก็จะแบบเริ่มมีละครที่เริ่มทยอย on เนาะก็แบบทางช่องสามก็จะเป็นแบบเพราะรักนะครับผมทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มยี่สิบครับ เดี๋ยวก็จะมีป่านางเสือ on air เหมือนกันทางช่องสามเหมือนกันฮะเป็นช่วงจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครับ แล้วก็ ซีรีส์ Make a Wish ภารกิจนายเทวดานะครับผมที่จะเพิ่งปล่อย trailer ไปเมื่อเช้าเนาะแล้วก็จะ on air ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะฮะ ทาง วี ไอ ยู ครับผม จุกๆฮะแล้วก็มีช่วงแบบแล้วก็มีถ่ายทำละครเพิ่มอีกฮะ อีกสองสามสองเรื่องครับ ก็ก็ดีดีใจด้วยที่แบบว่าละครที่เราถ่ายซีรีส์ที่เราถ่ายเนี่ยก็จะได้ on air เนาะแล้วก็ให้ผู้ชมได้รับชมกัน ก็อย่างเพราะรักเนี่ยเราก็จะเป็นคุณหมอนะฮะคุณหมอที่แบบว่าเป็นเอาจริงๆผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนดีที่สุดในเรื่อง แล้วก็ป่านางเสือที่จะ on air วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาเอ้ย ยี่สิบเจ็ด กุมภานี้ ก็บูล้างผลาญ นะฮะก็ยิงกันสนั่นป่าเผากระท่อมนะครับผมยิงกันแบบว่าลูกกระสุนแบบบุฟเฟ่แล้วก็บูเป็นจริงๆรับบทเรารับบทเป็นทนาย ซึ่งตอนที่เรา ได้บทมาตอนแรกเนี่ยตอนที่ก่อนถ่ายทำแล้วรู้สึกเอ้ยเราชิลแล้วถึงเรื่องป่านางเสือจะดูเป็นแบบละครบูแอคชั่นที่แบบมีอ่ะเขาบูกันแหละเนาะไปแบบแก๊งป่านะแก๊งแก๊งนางเสือสามคนแล้วก็มีเอ่อ มีตำรวจที่เป็นพระเอกเนาะเป็นเพื่อนเราเราก็รู้สึกว่าเราเป็นทนายเราไม่ต้องบูเยอะหรอก สุดท้ายครับ เปิดไปบูแทบทุกซีนแอคชั่น comedy มากๆในส่วนตัวของผมจะเป็นแบบผู้ชายเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออชอบแกล้งผู้หญิงอ่อยผู้หญิงไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ในถ้าใน part การทำงานก็จะจริงจังแล้วก็ซีรีส์ Make a Wish ภารกิจนายเทวดาฮะเรื่องนี้ก็ต้อง ยอมรับว่าเป็นเอ่อซีรีส์วาย ซีรีส์นะถ้าเป็นซีรีส์วายนะเรื่องแรกที่เป็นแบบเป็นพระเอกด้วยแล้วก็ได้คู่กับน้องฟลุกด้วยก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เมื่อเช้าได้ดู trailer กันไปแล้วก็ สนุกแหละ สนุกมากๆเพราะว่าเรานักแสดงทีมงานเนี่ยเราก็ ตั้งใจกันมากๆแล้วก็ทางแบบว่าผู้จัดเราก็แบบโหทุ่มทุนทุกอย่างแล้วก็ลงทุนทุกอย่างก็รับรองสนุกแน่นอนฮะแล้วก็มี part medical ที่ค่อนข้างจริงจังของผมที่แบบเป็นแตกต่างจาก บทแพทย์บทหมอที่เราเคยเล่นมาเมื่อก่อนอะไรเงี้ยคืออันนี้ค่อนข้างจริงจังมากขึ้นมีแบบมีการที่แบบเหมือน บทพูดที่เป็นหมอมากขึ้นการลงมือรักษาคนไข้ที่ค่อนข้างจะ เป็นหมอจริงๆแล้วก็แบบเราได้เวิร์กช็อปกับหมอจริงๆสองท่านก็คือหมอแซมกับหมอปังที่เขาลงมาแบบบินมาเวิร์กช็อปให้เราโดยเฉพาะอะไรเงี้ยครับก็เรียนรู้แต่แบบพื้นฐานของการเป็นหมอของการแบบอยู่เวร อยู่เวรแบบอยู่เวรในโรงพยาบาลว่ามันเป็นยังไงชีวิตการของการเป็นหมอ resident มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็ไม่อยากคาดหวังมากนะฮะเรารู้สึกว่าเราก็ ทำเต็มที่อ่ะเราผลมันจะเป็นยังไงก็อยากจะให้เป็นคนดูทางแฟนคลับเป็นคนตัดสินแล้วก็คือเราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ทั้งแบบทั้งทีมงานนักแสดงทุกคนก็พยายามรังสรรค์ผลงานให้ออกมาแบบดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ หวังว่าคนดูจะชอบแล้วก็ให้การตอบรับที่ดีครับผมก็ก็ก็หวังไว้แค่นี้ละกัน <laughs> ไม่หวังอะไรมากกว่านั้น <laughs> ถ้าชอบก็ดีใจถ้าไม่ชอบก็ก็แนะนำเผื่อเราจะปรับปรุงในแบบใน part ต่อๆไปของการทำงานของทั้งเราเองแล้วก็ของทั้งทีมงานของวากะนะครับผมก็ไงก็ฝากด้วยครับ
นี่งานรุมแน่นๆอืม
ใช่นะคะ ก็ติดตามทุกบทบาททุกผลงานของน้องยูโดด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
เอาละค่ะถึงสาวคนนี้นะคะน้องบูมสุภาพรค่ะโอ้โหยอมรับนะคะถูกโฉลกกับละครพีเรียดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ล่าสุดนี่เลือดเจ้าพระยานะคะเขาจะ on air แล้วทางช่องสามนะคะเดือนนี้ละค่ะมีนาคมนะคะ
ใช่ สามมีนาอืม
เออเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งบู๊
พรุ่งนี้ ค่ะ
ทั้งรักทั้ง comedy แฟนตาซีพีเรียดแต่พีเรียดก็เป็นแบบประมาณวัยรุ่นหน่อย
อืม
สองพั พันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะหลายคนก็สงสัยว่าบูมทำไมได้แต่ละครพีเรียดเออไม่ค่อยมีละครปกติเออนะคะ
ค่ะ อ๋อถูกโฉลกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
รวมถึงนะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาต้องเล่นตั้งแต่แม่ไอ้ตั้งแต่ยังสาวแล้วก็มีแบบว่าแบ่ง
อืม
part เป็นแม่ด้วย
อ๋อ
แล้วคนที่เล่นเป็นแม่ก็คือเอ้ยเล่นเป็นลูกอ่ะคือน้องจ๊อบทัชพลซึ่งจ๊อบกับบูมเนี่ยอายุจะห่างกันไม่เท่าไหร่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเขาต้องเล่นให้มันแตกต่าง
ค่ะ
รวมถึงมีบูด้วย เขาจะต้องแบ่งภาคยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวไปฟังน้องบูมกันเลยค่ะ
ก็ on วันที่สามมีนานี้นะคะก็
อืม
อยากให้ติดตามค่ะมันเป็นละครแบบ ครบรสอ่ะมันมีทั้งบู๊มีทั้ง รักมีทั้งเอ่อเขาเรียกว่าความสุขความสนุกสนานมี comedy มี
อา
ซี จี มีแฟนตาซีคือมันครบหมดเลยอ่ะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่บางคนแบบมันมันมันจะเรียกว่าพีเรียดมันก็ไม่ได้พีเรียดขนาดนั้นมันก็ยังมีความแบบกึ่งกึ่งในช่วงยุคที่แบบเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ๆ อา อา มันไม่ได้ย้อนแบบไปไกลมาก
ใช่ มันไม่เหมือนกับแบบอย่างเรือนธาตุเนี้ยที่แบบบูมถ่ายอยู่เงี้ยมันเป็นมันเป็นแบบอดีตแบบพีเรียดจ๋าเลย
อาๆ
แต่อันเนี้ยมันยังมีมันเป็นยุคแบบสองพันแบบ
เออ
ห้าร้อยเอ่อสองแบบเอ่อสองห้าสองศูนย์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็น feel แบบเออเริ่มวัยรุ่นหน่อยก็ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ก็ดีอ่ะคือไม่ว่าจะโอกาสอะไรที่มันเข้ามาเราก็
อืม อา ๆ อืม เออ
happy เราก็ enjoy หมดแหละเพราะว่า
อืม
เราคงไม่ได้มีโอกาสที่จะได้แบบแต่งแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบเออ
อา ๆ ๆ ๆ
joy ไปกับมันด้วยแล้วมันก็ไม่ได้แบบเป็นอะไรมันเขาเรียกว่าอะไรมันมัน พอเราได้แต่งแบบนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็แบบอินไปกับมันอ่ะ
อา
มันเหมือนแบบมันเป็นเออสมัยก่อนเออคนสมัยก่อนแบบ สมมติว่าใส่ชุดแบบนี้เออมันก็เดินไม่ค่อยได้แบบได้เนาะหรือว่าแบบอันนี้เราก็ต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารักดีชอบก็จริงๆความยากก็อย่างที่บอกแหละค่ะเรื่องของความแบบว่าแบ่ง
อืม
part แบ่ง part ว่าแบบเหมือนเราจะทำยังไงดีให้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 มีความต่างระหว่างแบบว่า
อา
เออเขาเรียกว่าคนเป็นแม่กับเป็นลูกห่วงเราห่วงมากแค่ไหนเพราะว่าพี่กู๊ดอะเขาจะแบบว่าเหมือนกับบอกบูมเลยบอกว่า
อืม
เฮ้ยบูมบูมเหมือนเป็นตัวแทนของของแม่คนทั้งประเทศเลยนะอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งแบบ
เออ
เฮ้ยกดดันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าลำตัดที่ยากมาก
เฮ้ย เออๆอา อ๋อ ต้องล่ำตัดด้วยโอ้
ใช่ค่ะ เป็นแบบหนึ่งซีนเลยที่แบบค่อนข้างที่แบบยากมากที่สุด
อืม อืม อันนี้ไปเรียน ต้องเรียนจริงจัง
เรียนค่ะเรียนกับคณะเอ่อของแม่ศรีนวลเลยจริงๆใช่ค่ะแกก็สอนแกก็คือน่ารักมาก
อืม อือ อืม
มาอัดคลิปให้มาสอนมาอะไรอย่างเงี้ย
อา โอ้ อาเรื่องนี้เออ
แล้วก็มีมาโชว์ในละครด้วย
โอ้ เป็นอีก หนึ่ง เรื่องที่แบบ โอ้ ได้ทำหลายอย่างมากเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม ๆ แล้วเรื่องนี้หนุ่ม ๆ เยอะมาก เป็นไงในกองเป็นยังไงบ้าง?
ก็ เหมือนงานบอลเลยค่ะ
<chuckles> เหมือนงานวันนี้เลย
เหมือนงานบอลวันนี้เลยแต่โชคดีที่เราสนิทกันมาก
เออ อา
สนิทกับทั้งจ๊อบทั้งริวทั้งเด่นทั้งพี่ป๊อป
เออ
น้องเฟิร์สคือสนิทไปหมดหรือน้องผู้หญิงอะน้ำฟ้าพีพีเอนจอยอย่างเงี้ยคือมันสนิทกันไปหมดเลยมันมันแปลกมากค่ะ
เออๆ เออ
สนิทกันจริงๆแบบทุกวันนี้ยังโทรหากันอะไรเงี้ย
อือ ๆๆแล้วเรื่องนี้เราจะได้บู๊กับเขาด้วยไหมบู๊แค่ไหนหนักโอ้
บู๊หนักมากค่ะต้องรอดู หนักมาก
ไม่เคยหนัก บู๊หนักขนาดนี้มาก่อน
ใช่ค่ะ
โอ้
มีท่าประจำตัวด้วย
อา
ว่าเราจะต้องแบบบู๊ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ๆ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะกับละครนะคะเรื่องเรื่องเอ่อเรื่องเลือดเจ้าพระยานะคะ ก็คือมันเป็นละครที่ บูมเชื่อว่าคุณดูแล้วคุณก็จะ enjoy แล้วก็สนุกไปกับมัน มันมีหลากหลายอารมณ์ มันมีอย่างแบบ เอ่อการละเล่นสมัยก่อน มันมีสิ่งที่เราเคยเล่นกิจกรรมที่เราเคยทำตอนที่เรายังเป็นเด็ก
อ่า
มาวันนี้มันผ่านไปแล้ว เราไม่เคยได้ทำ
วาย ทู เค วะ
ใช่คืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเราได้ทำอะไรแบบเนี้ย เราจะรู้สึกว่าเราคิดถึงมันเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ ก็อยากให้ดูนะคะกับเรื่องนี้ที่ทุกคนเต็มที่มากๆ เลือดเจ้าพระยาค่ะ
โอเคครับบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ เออ ขอบคุณครับปล่อยตัว
แต่บอกเลยนะลำตัดอะหรือลิเกเนี่ยคือเป็นแบบถ้าเกิดว่าเรื่องไหนที่ไปเล่นละครนะถ้ามีฉากพวกอย่างเงี้ยเครียด
ค่ะอืม อืม ค่ะ โอ้ จริงเพราะว่าเราไม่ได้มืออาชีพตรงนั้นแล้วก็จังหวะจากโคนนะแม่แค่จำบทก็ยากแล้วแล้วนี่เอาแค่ร้องเพลงก็ยาก
เครียดจริง ถู ก อืม เออ เออ
แล้วต้องเป็นแบบว่าละครแบบเพลงพื้นวงพื้นบ้านลำตรงลำตัดนี่โอ้โหปวดหัวจริงๆค่ะอืมอ่ะรอติดตามให้กำลังใจนะคะวันที่สามมีนาคมสำหรับละครเรื่องเลือดเจ้าพระยา
โอ้โหปวดหัวจริงนะโอ้ อ่ะ เลือดเจ้าพระยาเอาละค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะก่อนลากันไปนะคะฝากไว้ด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆกับ ดี บี ไนน์ค่ะสมุนไพร่เพื่อสุขภาพนะคะวันนี้เน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีสองกระปุกแถมคอลลาเจนอีกห้าซองคุณจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มค่ะซื้อสองกระปุกแถมฟรีสี่กระปุกแถมคอลลาเจนอีกสิบซองกาแฟกระชายขาวอีกสิบซองคุณจ่ายเพียง
นี
หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่นะคะคุ้มสุดค่ะซื้อสี่กระปุกแถมฟรีแปดกระปุกแถมคอลลาเจนอีกยี่สิบซองกาแฟกระชายขาวอีกยี่สิบซองคุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะเบอร์ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแล้วค่ะศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หกนั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ